ชื่อบอสค่ะ
น้องบอส <laughs> ดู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 จำมัมพี่ประภัสสรพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าพี่ชื่ออะไรชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ ชื่อเก๋ค่ะ
ค่ะพี่เก๋นะคะพี่เก๋ก็คือพี่เก๋ได้สั่งไปให้น้องบำรุงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ น้องกี่ขวบแล้วคะพี่เก๋
ตอนนี้3 ขวบ 8 เดือนค่ะ
3 ขวบ 8 เดือนแล้วใช่ไหมคะหนูอยากให้พี่เก๋เล่าหน่อยนะคะว่าก่อนที่จะมาทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัว
ค่ะ
NV7 นะคะน้องมีอาการหรือว่าโรคประจำตัวยังไงบ้างนะคะพี่
คือน้องน้องเขาเป็นเขาชักมาตั้งแต่คลอดนะเนาะพอคลอดแล้วน้องก็ชักเลยแล้วทีนี้เขาก็ชักมาเรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่ถี่
ค่ะ
ไม่บ่อยครั้งนะคะแล้วทีนี้ก็พอดีน้องเขาแบบไม่ค่อยทานข้าวตอนแรกๆอะนะน้องเขาจะไม่ค่อยทานข้าวแล้วเขาจะนอนแบบนอนไม่เป็นเวลาคือ
ค่ะ
นอนแบบ กลางวัน ไม่นอนแล้วกลางคืนก็ไม่นอนอย่างเงี้ยค่ะนอนอีกทีเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน้องน้องเขาพักผ่อนแบบมันน้อยพักผ่อนน้อยเขาก็แบบพัฒนาการคือตามวัยเด็กเขาอะนะจริงๆต้องคลานต้องกระดึบแล้วตอนแรกๆที่เขาน้องเขาโตมานะเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ช้า ค่ะ ค่ะ
มันเขาทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคราวนี้พอดีมีคนแนะนำมาก็เลยลองเปิดอ่านดูก็เลยลองสั่งมาให้น้องทานดูก็
อืม ค่ะ
พอทานแล้วน้องเขาก็รู้สึกดีขึ้น
ค่ะ
น้องเขาก็จะทานข้าวเยอะ แล้วก็จะนอนแบบเราฝึกให้เขานอนเป็นเวลาคือ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนก็จะนอนสองครั้งเช้ากลางวันใช่ไหมคะแต่ตอนนี้น้องเขาโตแล้วเขาเอาไว้ขนาดนี้ก็ประมาณเนี้ยเดี๋ยวอีกสักพักเขาก็จะได้เวลานอนแล้วบ่าย
ค่ะ ค่ะ
2เงี้ยเขาจะนอนประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เขาตื่นมาเขาก็ปกติแล้วก็จะนอนอีกทีก็คือ3
ค่ะ
ทุ่มเวลานอนเขาเลยนะคะตอนเช้าเขาก็จะตื่นเป็นเวลาเขาก็ดีขึ้นเรื่อยค่ะการชักเขาอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะลดลง
ค่ะ
จะสั้นขึ้น
ค่ะ
นะคะจะสั้นขึ้นก็ เกร็งตัวเกร็งตัวกระตุกเนี่ยน้อยลง
หลังจากที่แบบชักเสร็จก็คือเขามีอาการยังไงบ้างคะก่อนหน้านี้แล้วก็ทานไปแล้วเริ่มดีขึ้นไหมคะพี่
ตั้งแต่ทานมาก็คือเหมือนเขาดีขึ้นนะเขาก็จะ
ค่ะ
ร่าเริงอย่างเงี้ยค่ะคุยแล้วก็จะกินข้าวเยอะขึ้นจะนอนหลับเยอะมากขึ้นกลางคืนก็คือจะไม่ตื่นจะนอนรวดเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ของมาถึงตอนเย็นเงี้ยเนาะเราก็ให้ทานตอนเย็นเนาะของมาถึงบ่ายๆเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พอตอนเย็นเราก็ให้ทานนั้นเขาให้ทานแค่เศษ1/4
ใช่
ครึ่งของครึ่งอ่ะครั้งแรกเขาบอกว่าลองก่อนลองปรับสภาพ
พอหลังจากนั้นก็คือไม่มีอาการชักในช่วงอา
อ่ะ
แรกๆแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีอาการเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็อาการท้องผูกน้องก่อนหน้านี้มีปัญหาใช่ไหมคะพี่เก๋ที่พี่เก๋ได้บอกหนูว่าน้องชอบ
มีค่ะ น้องเขาจะไม่ บอกตัวว่าน้องเขาไม่ชอบทานน้ำด้วย
ใช่
อ่า
ค่ะ
จะไม่ค่อยทานน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ค่อยถ่ายถึงกินเยอะขนาดไหนก็ไม่ค่อยถ่ายแล้วนี่
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะเอาพวกผลไม้ช่วยแต่ตอนนี้คือปกติ
ค่ะ
ปกติแล้วน้ำก็ทานได้มากขึ้น
ค่ะแล้วก็ถ่ายทุกวันใช่ไหมคะพี่เก๋
มันไม่ทุกวันนะคะก็คือเต็มที่เมื่อก่อนนี่คือ2 วัน 3 วันหายทีแต่ตอนนี้บางทีก็หายทุกวันบางทีก็วันเว้นวันค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อก็แต่ก็คือดีขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็พี่เก๋ได้สังเกตอีกไหมคะว่านอกจากที่อาการท้องผูกที่ดีขึ้นเริ่มดีขึ้นแล้วอะค่ะแล้วในเรื่องของพัฒนาการในส่วนของน้องนะคะเริ่มแบบว่าสังเกตเห็นไหมเรื่องของความสูงหรือความจำอารมณ์เขาอะค่ะเป็นยังไงบ้างที่พี่เก๋สังเกต
ความสูงน้องเพิ่มขึ้นค่ะก็คือหาหมอเขาก็เขามีหมอประจำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หาหมอก็คือ เคยวัดส่วนสูงเขาแค่96หรือ97เนี่ยจำไม่ได้เนาะแล้วก็
ค่ะ
มาพอทานอันนี้ขึ้นไปแล้วก็หมอนัดอีกหมอนัด3
ค่ะ
เดือนหมอนัดทีนึงอะค่ะ
ค่ะ
ไปความสูงก็ขึ้น100จาก97ขึ้นมาเป็น100 101แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็102อะไรอย่างเงี้ยค่ะความสูงก็จะขึ้นแล้วน้ำหนักเขาก็จะเพิ่มขึ้นก็คือไปหาหมอ3
ค่ะ ค่ะ
เดือนอะไรเงี้ยเขาขึ้นประมาณกิโลกิโลครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็เริ่มแบบว่าเกาะหัดแบบพี่ให้ฝึกเกาะจับยืนเองอะไรเองแล้วใช่ไหมคะเริ่มไต่ไต่ราวใช่ไหมคะ
อันเนี้ยค่ะ อย่างเงี้ยเขาก็ยืนของเขาตอนเนี้ยเขาก็ยืนของเขาได้
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้เกาะไม่ได้ยืนอะไรใช่ไหมคะก่อนที่จะทาน
อ่าไม่เกาะไม่ได้เกาะไม่ได้ยืนตอนนี้ก็คือยืนอยู่บนรถเขาก็พยายามบางทีจะไม่เกาะบางทีก็ปล่อยมืออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่เก๋ได้สังเกตไหมคะว่าก่อนหน้านี้น้องแบบว่าอารมณ์ก็คือว่าความร่าเริงความสดใสของน้องจากเมื่อก่อนน้องเหมือนกับว่าซึมซึมไหมหรือว่ามีอาการยังไงบ้างนะคะพี่เก๋แล้วหลังจากกินเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอาการซึมนะคะตั้งแต่ทานยาตัวนี้มาแต่ถามว่าพัฒนาการคือเขาร่าเริงมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเขาแบบเหมือนอยากคุยกับเราเยอะขึ้นอ้ออ้ออ้อเจออะไรชอบอย่างเงี้ยค่ะก็จะตบมือส่งเสียงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เมื่อก่อนเขาจะไม่มีไง
ค่ะ ค่ะ อืม
น้าเขาก็สอนนะน้าเขาก็สอนให้พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ได้แค่อ้าอ้าอย่างเงี้ยออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เริ่มที่จะพยายามออกเสียงใช่ไหมคะเริ่มแบบว่าอยากจะพูดมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
บอสนั่งลงดีๆย่าคุยโทรศัพท์อยู่
<laughs> แต่ว่าพี่เก๋ได้ให้น้องทานมานานแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่เดือน5ปีที่แล้วเนาะที่พี่เก๋ให้น้องทานมาอยู่บำรุงต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ทานมาตลอดค่ะ
ค่ะ ก็บำรุงมาเรื่อยๆเนาะค่ะ
ทีแรกเขาห้ามทานเลยนะไปหาหมอทีไรอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ถามว่า
ค่ะ
เออน้องอะทานยาเราก็บอกว่าน้องทานอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยเราก็พกให้เขาดูนะแล้วก็พกกล่องให้เขาดูอะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
หมอเขาบอกอ๋อเป็นอาหารเสริมตัวนี้เหรอเขาคิดว่าเป็นพวกยา
ค่ะ ค่ะ
เขาคิดว่าเป็นพวกยาบอกอ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นอาหารเสริมตัวนี้เขาบอกอ๋อทานได้ตัวนี้ทานคู่กับยาของหมอได้เลย
<laughs> ค่ะใช่
เพราะหมอเขาดูแล้วไงแล้วก็ เราก็เลยให้ทานได้
ใช่ค่ะ
ยาหมอนี่คือ ทานตั้งแต่คลอดเลยอะค่ะ
ค่ะ
พอคลอดน้องเขาคลอดจากแม่เขาไม่ถึงวันน้องเขาก็มีอาการเกร็งแล้วทีนี้เราก็เรียกพยาบาลมาดูพยาบาลเขาก็ให้หมอดูหมอให้เข้าห้องฉุกเฉินเขาบอกว่าเป็นอาการชัก
อืม ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือกินยาหมอมาตลอด
ค่ะ
ใช่กินยาหมอมาตลอดแต่ก็ยังชัก
ค่ะ
เราก็ไม่อยากให้น้องเขาชักบ่อยเพราะว่าถ้าชักบ่อยแล้วสมองน้องเขาแบบเขาเด็กรุ่นวัยเดียวกันที่คลอดวันเดียวกับเขาว่าเขาไปโรงเรียนเขาอะไรแล้วไง
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่พัฒนาการมันจะช้าลงนะคะพี่เพราะว่าระบบเลือดลมมันไหลเวียนในส่วนสมองได้ไม่ค่อยเพียงพอได้น้อยเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็หนูอะอยากให้คุณพี่อะค่ะฝากความประทับใจในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมให้หน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเผื่อว่าจะได้ให้แบบว่าคนอื่นที่แบบว่ามีเคสเหมือนน้องบอสนะคะว่าจะได้แบบว่าเป็นวิทยาทานให้เขาด้วยอะค่ะพี่การดูแลสุขภาพอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อคือตัวนี้นะคะคือน้องพอน้องเขาทานแล้วน้องคือเหมือนน้องเขาอาการดีขึ้นนะคะตัวนี้คือน้องเขาร่าเริงกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
อย่างท้องผูกอะไรเงี้ยก็ไม่มีนะคะแล้วก็เขาก็จะกินได้เยอะขึ้น
ค่ะ
ปกติเขาจะคนที่ทานน้อยแล้วเขาจะทานนมเยอะแต่พออาหารเสริมตัวนี้เข้าไปเนี่ยเขาจะทานข้าวอ่ะ3
ค่ะ
มื้อเลยเขาจะทานเยอะมากแล้วก็นอนก็นอนเป็นเวลาก็คือ2
ค่ะ
ทุ่ม 3 ทุ่มเขานอนละ
ค่ะ
7 โมง7 โมงครึ่งเขาจะตื่นเขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นอนรวดเดียว
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการตื่นกลางคันคือเขาจะนอนแบบรวดเดียวเลยแล้วก็ตื่นอีกทีก็คือเช้าเลย
ค่ะ
เช้ามาก็ตื่นมาเขาจะแบบร่าเริง
ค่ะ
เขาจะไม่มีงานว่างตื่นมาเขาก็จะเล่นของเขาปกติค่ะยาตัวนี้ช่วยได้จริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะขอให้คุณพี่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะโควิด <laughs> แล้วก็ให้น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเหมือนกับว่าพี่มีปัญหาอะไรก็โทรหาจ๋าได้ตลอดหรือว่าจะเป็นทางไลน์ที่หนูทักไปก็ได้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะพี่เก๋ ขอบคุณอีกครั้งค่ะพี่
สวัสดีค่ะ